มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วตกลงเยตาเลือกชุดนี้เลือกชุดนี้เดี๋ยวจะไปงานเดี๋ยวจะไปกัน สวยไหม เดี๋ยวเยตาจะถ่ายให้ดูนะ
Mach ihr Filme.
ยะ
Wo bist du?
ยะ
Kein Film.
ถ่ายถนนหนทางให้ดูนิดหน่อยเพื่อนๆแถวๆนี้ยายตาออกมาได้ชั่วโมงกว่าแล้ว Wir fahren nach Nord ja
Nord, ja. Ja, jetzt mehr nordwestlich.
อือฮึ
Nordwestlich jetzt.
ยายตา ขับไปทางเหนือไปทางเหนือ ออกมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วเพื่อนๆ แถวนี้ป่าเยอะ ดินมันคนละอย่างกันนะนะ ดินมันไม่ค่อยสวยเขาก็จะปลูกเขาก็จะปลูกต้นไม้ เห็นไหม แถวนี้เขาอาจจะมีเอ่อเห็ดมีอะไรนะแต่แถวบ้านเยตาไม่ค่อยมีป่าเลยไม่มีเห็ด เนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ เก็บภาพตามทางไว้ให้ดูนิดหน่อย แล้วก็ไปถึงงานเดี๋ยวดูก่อน เอาโน่นปะอันนี้เอานั่นปะอันนั้นโปะอันนั้นก็
Das Sportforum, die Goya-Straße und die Jahnallee Höhe Sportforum gesperrt. Ein aktueller Blitzer steht in Leipzig in der Zwickauer Straße Höhe Märchenwiese stadteinwärts.
แอบถ่ายแอบถ่ายแอบถ่าย
Wenn Sie noch was gesehen haben, Staus, Blitzer, Verkehrsbehinderungen.
Ja,
Aber die Wäschekorbnummer, die war schön, die hat mich jetzt irritiert, deswegen. Also vierzehn Meter fünfzig ist das noch.
zu früh bei der Rheinklingel.
Also früher war mein Vorbild eigentlich immer Christian Olsen.
Ja, Harley. กังหันลมไฟฟ้า มันมันไม่เหมือนบ้านเยตาเลยเนาะ แถวแถวนี้ ที่นะมัน มันไม่เหมือนกัน แถวแถวนี้ไม่สวยเหมือนแถวบ้านเยตาเลยเนาะเพื่อนๆ ที่เขาแบบมันเรียบนะ แถวบ้านเยตาที่มันสูงต่ำสูงต่ำนะมันสวยกว่า อันนี้เป็นที่เรียบ ไม่ค่อยสวยเนาะ ออกมาจากมามาทางเหนือ สองชั่วโมงแล้วแต่แฟนยายตาขับรถช้าๆขับรถทางธรรมดาไม่ได้ขับทางด่วน เดี๋ยวขากลับขับทางด่วน อันนี้ขับมาเรื่อยๆขับรถชมวิวนะ เนาะ ติดไฟแดงพอดีเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านข้างเลย อันตรายเลยนี่ มาที่มันมันมันเรียบมันเป็นที่เรียบเนาะมัน สู้แถวบ้านยายตาไม่ได้
Besondere Erfolg.
นี่ที่เขาปลูกไปทำเบียร์เพื่อนๆ ที่ยายตาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาฉีดยาฆ่า ฉีดยาฆ่า หญ้าแล้วก็ ตัวนี้แหละมันดูดเข้าไปแล้วก็เอา ผลไม้ตัวนี้แหละไปทำเบียร์แล้วมันก็มี สารพิษอยู่ในเบียร์นะ ไป ไร
Spiel gemacht, auswärts in Hoffenheim sicher nicht ganz einfache Aufgabe, waren.
แล้วเพื่อนๆแต่ยายตาไม่ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวไปติดเขานี่บางที่ นี่ ด้านโน้น เห็นไหม ไทยดูแวบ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 นิดนึง นน แฟนยายตาเห็นไหม ยังไม่ถึงเวลาเข้าไปข้างในเพื่อนๆ เพื่อนๆยายตาเข้ามาก่อนเพื่อนเลยนี่ สับปะรดนั่นน่ะสับปะรดกับแอปเปิล ของกินของกิน บุฟเฟ่บุฟเฟ่ นี่ยายตาก่อนเพื่อนเลยแขกเยอะรออยู่ข้างนอก ยายตาจัดการซะเผื่อเพื่อนๆ <laughs> นู่นแขกอยู่ข้างนอกนู่น Ih, schön diese. <laughs> Oh, war schön.
Mhm, schön, ne? Der Baum, ne?
สับปะรดอืม อืม
Was ist das? Gehackte
อืม
Tomaten, Mozzarella. Aha.
อือฮึ นี่ ของกินเขายังไม่เปิดอยู่ในกระทะเพื่อนๆอ่าปลาปลา ซูจิ
Hm?
<laughs> ฟิซูชิเยอะ
Sushi. Ja.
อืม Aber wo sitzen wir?
Hm?
<laughs> Wo sitzen wir? Zum Sitzen.
Zum Sitzen. Ja, das weiß ich nicht.
<laughs> Stehen.
Komm, wir gehen mal gucken. Komm.
Okay. Ich gehe da stehen.
Blumen, ne?
อืม นี่ไงเพื่อนๆของ ของขวัญของไอ้นั่นเขาเห็นไหม นี่ เห็นไหมยายตาบอกแล้วว่ามีแต่ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เห็นไหม ดอกไม้ทั้งนั้นเลย นู่นของยายตาอยู่ทางนู้น นี่ดอกไม้ดอกไม้
Ich glaube, wir können da draußen sitzen, ne? Da hinten, ne? Da sind doch auch Tische draußen.
ไว้ สิ
Dahinter, wo die Schirme sind, oder?
อืม
Glaube ich, ne?
<laughs> สวยเวก เห็นไหมก็มีแต่ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เยตาแฟนเยตาใส่เงินเข้าไป ในนั้น เพื่อนโต๊ะเขา นี่ เยตาไม่ถ่ายคนให้ดูนะ ที่พ่อไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าบ่าวกับพ่อเขาเยตาถ่ายวิดีโออยู่เขาให้ถ่ายรูปเยตาก็เลยไปติดเขาด้วยคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนอยู่บ้านเยตาเยตาก็เคยถ่ายเขาลงวิดีโออยู่ นะ มาเยตาต่ออีกนิดนึงเนี่ยเยตานั่งโต๊ะแปดเลยเยตาจะพาเพื่อนๆไปดู โต๊ะแปด เนาะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึง จะให้ติดเขาเปล่าไม่รู้ นี่ ข้างล่าง นี่โต๊ะแปดอยู่ตรงนี้ <laughs> กลับแล้วเพื่อนๆกลับแล้ว <laughs> ใช้กลับใช้ทางด่วนประมาณเอ่อ อะไรนะ ประมาณเอ่อ ชั่วโมงกว่าๆ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆกลับทางด่วน เพราะว่าเยตาออกจากนู่นมาเอ่อ ห้าทุ่มกว่า ถึงบ้าน ตีหนึ่งพอดีดูในไอ้นาวีนะ ถึงบ้านตีหนึ่ง กลับมาห้าทุ่มกว่า ใช้เวลาชั่วโมงกว่าทางด่วนแต่ตอนตอนกลางวันที่เยตามานะเยตาใช้ถนนธรรมดาใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า ไปถึงที่นู่นเนาะ นั่นแหละเยตาถ่ายให้ดูเฉยๆเนาะ จ้าแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้แค่นี้แหละ กลับแล้วง่วงนอนแล้ว <laughs> ง่วงนอนง่วงนอนเข้าใจง่วงนอน มือเด้อ